สวัสดีค่ะเพื่อนๆปูนาจากช่อง Poona USA Channel นะคะกะสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนเด้อพี่น้องที่อยู่ฝั่งไทยฝั่งลาว พี่น้องที่อยู่ฝั่งยุโรปหรือว่าพี่น้องที่อยู่ฝั่งออสเตรเลียหรือว่าพี่น้องที่อยู่ ทั่วโลกนะคะกับปูนากะมาทักมาทายเพื่อนๆนะคะมื้อนี้ก็เป็น ช่วงบ่ายๆของวันจันทร์เด้อค่ะพี่น้องจ้า กับเป็นยังไงเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็คงจะสบายดีสุผู้สุคนนะจ๊ะมื้อนี้ปูนาจะพาเพื่อนๆเข้าสวน จะพาเพื่อนๆมาเก็บบักเขือเด้อจ้ะ เดี๋ยวจะพามาเก็บบักทั่วบักเขือมื้อนี้ปูนาอยากกินซุปบักเขือพี่น้อง ก็เลย มีบักเขืออยู่หน่อยหนึงที่เหลือจาก เอาไปเฮ็ดแกงเขียวหวานตอนงานปาร์ตี้ก็เลยเหลือหน่อยหนึ่งปูนาก็เลยจะพาเพื่อนๆมาเก็บบักเขือกันค่ะมาพี่น้องมามามาเก็บบักเขือนำกันเด้อค่ะ เนี่ยกับป้าบักพริกบักเขือป้าน้อยๆเนี่ยพี่น้องเนี่ย ปลูกใส่กระทงกระถางไว้มาค่ะเดี๋ยวจะพามาเก็บบักเขือกันจ้ะ มันก็บ่ค่อยหลายปานใดดอกพี่น้องเพราะว่าปูนาเก็บไปตอนที่ปูนาจัดปาร์ตี้น่ะปูนาเก็บไปเฮ็ดแกงเขียวหวาน มันก็เหลือบ่ค่อยเยอะดอกนี่ เหลือมาหลอดปอดป่องเดี๋ยวกับปูนาก็สิค่อยเก็บผสมผสานกันไปพี่น้อง มันกำลังจะออกดอกขึ้นมาอีกพี่น้อง มาเก็บนำกันนะจ๊ะเนาะ
ท้องฟ้ากำลังมืดครึ้มอีกพี่น้องเพราะว่าเมื่อวานนี่ฝนตกเบิดมื้อก็บ่เบิดมื้อตกตั้งแต่บ่ายเมื่อวานนี่ จนฮอด2 ทุ่ม 3 ทุ่มพี่น้อง มาพี่น้องมามามาเก็บบักเขือนำกันเนาะจ้ะเนาะ เก็บบักเขือนำกันนำกับปูนาเด้อจ้ะเด้อพอได้ไปซุปอยู่ได้อพี่น้อง เก็บบักเขือไปซุปกัน บักทั่วก็เก็บไปแล้วพี่น้องได้กำหนึ่งอยู่ บักทั่วก็ได้กำน้อยๆอยู่พี่น้องนี่ พอได้ตำส้มอยู่ค่ะพี่น้องจ้าบักทั่ว มันก็บ่ค่อยหลายมันใกล้สิเบิดสุดแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวรุ่นใหม่มันกำลังสิขึ้นมาปูนาปลูกแซมขึ้นมารุ่นใหม่เนาะจ้ะเนาะ มันยังอีกป่าบักเขืออยู่ฝั่งพุ่นพี่น้องเดี๋ยวพี่น้องจะพาพี่น้องไป ปลูก นี่ค่ะกะ เด็ดยอดปักกัน ผักกระเดานี่แหละเอาไปลวกพี่น้องนี่ เดี๋ยวจะพาเก็บยอดผักกระเดาด้วยจ้ะ อันนั้นก็ผักหวาน แต่ว่าผักหวานปูนาก็เก็บไปลวกหลายเทื่อแล้วมันกำลังสิป่งขึ้นมา อยากได้ต้นข่านำพี่น้องแต่ว่าขี้คร้านขุด ข่ามันกำลังขึ้นพี่น้องมันกำลังแตกออกมาข่าน่ะป่าข่า ข่าใหญ่เด้มันกำลังแตก อันนี้บักเขืออีกต้นเด้อพี่น้องนี่ ก็ปลูกขยับขยายไปจั่งซั้นน่ะพี่น้องก็พอได้กินอยู่เด้อจ้าบักเขือก็ได้ บ่ปลูกหลายดอกปลูกหลายก็กินบ่ทัน ปลูกน้อยๆพอได้กินได้เก็บนะพี่น้อง คันปลูกหลายก็กินบ่ทันก็เสียดายมัน ปลูกจัก10กว่าต้นนี่ก็โอ้ยบ่ทนกินแล้วค่ะพี่น้องจ้ะ หน่วยนี้จะไว้เฮ็ดพันธุ์พี่น้องเอาไปทำพันธุ์เดี๋ยวให้ปล่อยมันแก่ ไว้แต่ปลูกปีหน้า นี่เห็นบ่นี่มะเขือคางกบเลยพี่น้อง นี่ก็จะเป็นสะระแหน่เดี๋ยวจะเก็บสะระแหน่ สะระแหน่เอาไปใส่ซุปมะเขือพี่น้อง ยอดมันงามงามสะระแหน่ยอดงามคักงามแน่ ได้แล้วพี่น้อง นี่ก็ยอดกฐินเดี๋ยวสิมาเก็บยอดกฐินไปกับกินกับซุปมะเขือ นี่บักกฐินที่เก็บไว้เด้อจ้ะนี่ กฐินแก่ เนี่ยพี่น้องเอ้ย อยู่เวียงหัวน้ำสวนจังซี่ นี่ก็ต้นบักถั่ว บักถั่วนี่ก็ เก็บซุมื้อพี่น้องถึงสิบ่หลายแต่ว่าก็มีพอได้เก็บอยู่เด้จ้ะบักถั่วนี่ พอได้เก็บลิ้มกินอยู่บักถั่วก็ได้ ปลูกถิ่มไปจั่งซั้นล่ะพี่น้องเอ้ยปลูกพอได้กิน ยอดบักอื้อข่อย เก็บยอดบักอื้อไปลวก ก็พอได้กินเด้ยอดบักอื้อก็ได้ หว่านถิ่มไว้นะพี่น้องเอ้ย พอได้เก็บเล็มพอได้เล็มอยู่ อันนี้ก็ ยอดมันสำปะหลังพี่น้องเอาไปลวก แซ่บปานหยังเด้นี่ อยู่กับฮั้วกับสวนจั่งซี้พี่น้องเอ้ยมันก็มีความสุขไปมื้อๆ
บักแข้งก็กินบ่ทันบักแข้งก็หลายหลายพุ่นน่ะ กินบ่ทัน กินหลายก็เบื่อบักแข้งพี่น้องเอ้ย <laughs> ปลูกถิ่มไว้เพราะมันมีนี่นะ เพราะถ้าเฮาบ่ได้แบบว่าบางเทื่อเฮาแกงเขียววงเขียวหวานเนาะก็เอามาใส่เพราะมันเป็นพิธีจังซี้นะพี่น้อง ปลูกให้มันมีเทื่ออย่างละเล็กละหน่อยจังซี้นะพี่น้องจ๋า เห็นบ่นี่ยอดบักอือข้อยก็พอได้กินอยู่เด้พี่น้อง เห็นบ่นี่ผักหวานก็มีเด้อพี่น้องนี่ผักหวานบ้านเด้อจ้ะ ไม่ใช่ผักหวานป่าเด้อจ้ะนี่ผักหวานบ้าน มันกำลังสิขึ้นมันกำลังสิงาม นี่บักถั่วนี่เวลามันเป็นจั่งซี้ปูนาก็สิ หว่านลงไปพี่น้อง ให้มันเกิดขึ้นมาอีกมันก็สิ เบิดชุดนี้ชุดใหม่ก็ขึ้นมาจั่งซี้นะพี่น้อง ยอดบักอือมันลามมาพี่น้องมันลามมาหม้อง ระเบียงบ้าน เดี๋ยวสิปล่อยให้มันลามมาไว้นี่ <laughs> ระเบียงบ้านข้อย บักแข้ง อันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศหลังบ้านของอีกห้องของปูนาเด้อจ้ะพี่น้องจ้า โอ้ยได้หลายเติบอยู่เด้อพี่น้อง มาเก็บผักได้หลายเติบอยู่นั่น มุมนี้ก็บักเขือข่อยกำลังสิเป็นหน่วยพี่น้องกำลังเป็นดอก มุมบักเขือกับบักพริกกับบักหุ่งปลูกถิ่มไว้เด้อพี่น้องนี่ ผักแพรวก็กำลังงาม อันนี้ผักแป้น ผักแป้นหัวหอมแล้วก็ใบโหระพา นี่พี่น้องเดี๋ยวประมาณอีกจัก เดือนสองเดือนนี่บ่ทันกินดอกบักเขือข่อยนี่บักหุ่งไก่เพิ่นว่าประมาณ3 เดือนเนาะสิได้กิน นี่มันก็ประมาณเดือนหนึ่งแล้วบักหุ่งข่อยนี่ อีก2 เดือนก็คือสิขึ้นหลายอยู่ดอกบักหุ่ง พริกบักเผือกมันก็กำลังสิกงดงเก่งๆพี่น้อง นี่แหละค่ะ บักเขือเทศนี่คือสิตายแล้วพี่น้องเบี้ยเพลี้ยมันลง เพลี้ยลงกินยังวะ ใบเริ่มเหลืองอ้อยห้อย เหลืองคือสิบ่ ฟื้นดอกแล้วเบิ่งท่าทางนี่ ตายแน่นอนเลย นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ปูนากะ นี่ก็ได้
ได้บักกะถิน ได้เนี่ยโอ้ยผักก็ได้หลายเติบอยู่เด้พี่น้องบักเขือก็ได้หลายเติบอยู่เด้อบักเขือข่อยอยู่ไสแน่ล่ะ นั่นบักเขือพี่น้องได้หลายเติบอยู่พอได้ซุปอยู่เด้พี่น้องได้ทั้งบักถั่วบักเขือได้พี่น้อง โอเคนี่เห็นบ่นี่อาหารเย็นข่อยเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะนี่ อาหารเย็นง่ายๆนะคะเดี๋ยวจะไปซุปบักเขือกับตำบักถั่วเด้อพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วข่อยนี่อาหารเย็นข่อยนี่ ต้นบักฮุ่งต้นนี้ก็เริ่มใบสีเหลืองสงสัยอันโดนแมลงเจาะรากอีกแล้วเรียบร้อย ก็เลยโอ้ย มาอยู่บ้านใหม่ปลูกบักฮุ่งบ่ได้ผลเลยพี่น้องบ่คืออยู่บ้านเก่าตอนอยู่บ้านเก่าบักฮุ่งข่อยดกดกนี่เห็นบ่นี่เจอแมลงกินพี่น้องนั่น แมลงกินแมลงมันเจาะรากบักฮุ่งพี่น้อง ใบหายเบิดเลยนั่น ข่อยละเงือดหลายยังวะ สร้างหัวข่อยก็เลยลงต้นใหม่มัน เดี๋ยวทะเลาะกินต้นใหม่ ต้นเก่ากะให้มันตายไปซะ เนี่ยเริ่มโค่นแล้วพี่น้องเนี่ย เริ่มกลวยเริ่มงอละ บ่อยู่ดอก มันเอ็นละต้นมันเอ็นละ โอ้ยอันยอดบักอืออีกยอดพี่น้องกงดงอยู่นี่ กงดงเลยน่ะ เดี๋ยวไปเอาก่อนเสียดายมัน ยอดบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง เอาไว้มันกัน แก่ถิ่มซื่อๆนี่ปุ่นนะยอดบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง กงดงเลยเนี่ย นี่เอามาลงไว้แล้วพี่น้องนี่บักฮุง เอามาเพาะไว้มันกำลังสิขึ้นต้นบักฮุงข่อยมันกำลังสิขึ้นนี่ต้นน้อยๆแน่ๆเนี่ย แล้วก็ปลูกทดแทนกันไว้พี่น้องเพราะว่าต้นเก่าก็ให้มันตายไปต้นใหม่ก็ให้มันขึ้นมาใหม่พี่น้อง มันสิอยู่อีกบ่เพราะว่าแมลงเจาะแมลงโอ้ยจะมันแมลงหลายเพราะว่าปลูกผักปลูกหญ้าบ่ได้ ปลูกผักปลูกหญ้าบ่ได้ฉีดพี่น้องบ่ได้ฉีดยาปลูกแบบธรรมชาติ ปลูกถิ่มไว้ให้มัน อันออร์แกนิกนะพี่น้องอยู่แบบธรรมชาติ โอเคเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะพี่น้องได้บักเขือ เขือที่เก็บได้เนาะจ้ะ ก็พอซุปอยู่ได้พี่น้องนี่นี่ก็บักถั่วเนาะได้ซ้ำนี่ได้บักถั่วมื้อนี้ได้กำน้อยๆพอได้ตำอยู่ เหยื่อก็คือผักบักกะถิน ได้กะถินนะคะพี่น้องเนาะ แล้วก็ได้ยอดบักอื้อพี่น้อง แล้วก็ผักหวาน อันนี้ก็คือยอดผักกระเดาเด้อจ้ะ นี่ค่ะพี่น้องอาหารเย็นของปูนะเป็นว่าเสร็จเรียบร้อยเด้อพี่น้องเนี่ย นี่ได้กระตานี่พี่น้องเก็บผักเก็บหญ้าอาหารของปูนะ เดี๋ยวอัน ซุปบะเขือแล้วจังสิมา เก็บเอายอดกระถินนี่ เพราะว่าเวลากินกับยอดกระถินนี่ซุปบะเขือมันเข้ากัน โอเคค่ะพี่น้อง
เดี๋ยว ปูนาก็สิไปหาเฮ็ดซุปบักเขือตำบักถั่วกันเนาะค่ะเนาะ อันฝนก็คือสิเริ่มสิตก คือมันมืดครึ้มมาแล้วพี่น้องเนาะก็ โอเคนะคะผู้ใดมักคลิปนี้เด้อจ้ะเด้อก็เอาชีวิตในต่างแดนชีวิตในอเมริกาอยู่บ้านแบบบ้านอีสานบ้านเฮากิน ผักกินหญ้าไปจังซี่เอามาฝากมาพี่ฝากพี่ฝากน้องก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนดูแลตัวเองดูแลสุขภาพดูแลคนรอบข้างขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองขอให้เฮงๆรวยๆกันสุดผู้สู่คนเด้อจ้ะเด้อผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไปเยอะๆๆๆเดี๋ยว เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้ะเด้ออยู่ดีมีแฮงกันจ้าอยู่ดีมีแฮงกันสู่ทุกคนจ้า